แดนขี้มูก แดนหยก แดนคนขนดก เขาหมายถึงที่ไหนกันนะ วันนี้เราจะพาไปส่องฉายาแต่ละประเทศที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์และจุดเด่นของพวกเขากัน เริ่มกันที่ประเทศไทยของเราที่ถูกเรียกว่าเหรินเย่ากัว ต้าเซียงกัว หรือว่าแดนกระเทยหรือเมืองช้าง ซึ่งหมายถึงความโดดเด่นด้าน การเปิดกว้างเรื่องเพศ และสัตว์ประจำชาติอย่างช้างไทย ที่ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้เราดังไกลไปทั่วโลก ถัดมาคือสิงคโปร์ที่ได้รับฉายาว่าปีฉือกัว หรือแดนขี้มูก อาจจะฟังดูขำๆเพราะเปรียบเทียบกับขนาดที่เล็กของประเทศ แต่ถึงจะเล็กสิงคโปร์ก็เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีระดับโลก ต่อมาเมียนมาได้รับฉายาว่าอี้ฉือกัว หรือว่าแดนหยก เพราะเป็นแหล่งผลิตหยกคุณภาพสูง ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ใครที่ชื่นชอบเครื่องประดับหยกต้องรู้จักสินค้าจากเมียนมาแน่นอน ส่วนฟิลิปปินส์ถูกเรียกว่าหนียงกัว หรือแดนแรงงานหญิง เพราะแรงงานหญิงชาวฟิลิปปินส์โดยเฉพาะแม่บ้านและพยาบาลเป็นที่ต้องการและได้รับการยอมรับในระดับสากล และสุดท้ายรัสเซียกับฉายาเหมาจือกัว หรือแดนคนขนดกสะท้อนถึงภาพจำของชาวรัสเซียที่มักมีขนเยอะ ไม่ว่าจะเป็นหนวดเคราหรือเส้นผมเหมาะกับสภาพอากาศหนาวจัดของประเทศ